สวัสดีค่ะท่านครูอาจารย์พี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เอมมี่ก็จะมาแลกเปลี่ยนนะคะ แนวความคิดที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จะให้ชื่อโครงการว่าหมวกสีทองนะคะ เป็นยุคหมวกสีทอง เดี๋ยวเรามาดูว่าช่องทางที่เราจะช่วยกันนั้น เราจะสามารถร่วมกันได้ยังไงบ้างนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้มาร่วมกันนะคะ ด้วยการทำกิจกรรมหมวกสีทองด้วยกัน เพื่อจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ไปให้กับ เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ทดลองนะคะ ได้เอาหมวกเนี่ยไปทดลองใช้ในเรื่องของการฝึกสมาธิทำให้จิตนิ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนท่านใดนะคะ พี่ท่านใดเนี่ยที่เคยรับพีระมิดของเอมมี่ไปแล้วเป็นหมวกพีระมิดไปแล้วเนี่ยค่ะ ถ้ามีความรู้สึกอะไรช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้ข้างล่างเนี่ยค่ะว่าเออเคยเอาไปใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ความรู้เนี่ยนะคะ เผยแพร่ออกไปยังผู้คนที่เขายังไม่รู้นะคะ จะได้เอาไปใช้ สิ่งสำคัญเลยก็คือหนึ่งเอมมี่เนี่ยจะได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสเนี่ยทำกิจกรรมเผยแพร่แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ตัวตัวตัวที่จะทำเป็นแกนของหมวกพีระมิดเนี่ยค่ะเอมมี่จะส่งนี้ไปนะคะ ให้น้องๆเนี่ยพันนะคะ ใช้พันแบบนี้นะคะ คือเนี่ยนั่งพันไปนั่งไปนั่งพันไปแล้วก็นั่งนั่งใช้อะไรเขาว่านั่งสู่ความสงบนะ อย่างน้อยเนี่ยท่านไม่ต้องวิตกกังวลแล้วค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ย ท่านจะต้องแบบไม่มี ค่าใช้จ่ายแล้วก็หรือว่าจะต้องไปรอรับอาหารกล่องหรือยังไงนะคะทำอย่างนี้นะคะเอมมี่ให้เนี่ยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเส้นหนึ่งนะคะ พันอย่างเงี้ยพันไปเรื่อยๆ ซึ่งเอมมี่จะไม่ส่งอุปกรณ์ไปให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ทำแล้วเนี่ยไม่เจ็บมือนะคะ ไม่เจ็บมือเมื่อจะใช้อ่ามีตัวเหล็กตัวนี้ตัวนึงนะคะ เวลาพันมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะท่านจะรู้สึกเจ็บมือนะคะ ใช้ปลายตรงนี้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ใส่ลงไปในนี้นะคะเอมมี่ทดลองมาหมดแล้วเพื่อจะไม่ให้ท่านรู้สึกเจ็บมือนะคะ ใส่ลงไปในปลายเพื่อที่อะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราจับเนี่ยเราจะจับถนัดขึ้นนะคะ จับถนัดขึ้น แล้วเวลาเราเราทำเนี่ย มือค่ะ มันจะเจ็บ ท่านเอาถุงมือด้านหนึ่งด้านขวานะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ถุงมือด้านขวาไปก่อนนี่วิธีทำนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมุนค่ะ หมุนช้าๆนะคะ ให้อ่าให้สายเนี่ยมันเรียงตัวกันนะคะ ไม่ซ้อนกันเหนียวแน่นนะคะ ดูตัวอย่างหมวกที่มี่ส่งไปให้นะคะ ให้มันรวมตัวกันแล้วก็จัดกันเป็นระเบียบนะคะ สมมติว่าอ่ามันเป็นรอยห่างใช่ไหมคะ มันเป็นรอยห่างนะ ท่านก็จับดันดันอย่างเงี้ยค่ะ ขยับขยับรอยห่างก็จะหมดไปนะคะทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าทำไวมันจะใช้อยู่ประมาณเจ็ดนาทีนะคะเจ็ดนาทีในการทำเนี่ยค่ะ หมุนไปอย่างเงี้ยค่ะ หมุนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วได้ระยะหนึ่งนะคะ ได้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่าทำไม่สุดอะทำได้ไม่สุดแล้วมันจะงอนะคะมันจะงอพอมันงอปุ๊บท่านต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเอาอันนี้ออกแล้วเอมมี่ก็ให้ตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นพลาสติกนะคะนี่ตรงสายรัดข้างบนใส่ช่องนี้ค่ะตรงสายนี้ค่ะลงไปในช่องพลาสติกตรงนี้นะคะแล้วเปลี่ยนด้านมือเปลี่ยนมือด้านหนึ่งพอเปลี่ยนมือด้านหนึ่งปุ๊บตอนนี้มือด้านนี้จะเริ่มเจ็บนะคะมันจะเจ็บเพราะว่ามันจะต้องลองลองลวดทองทองทองแดงนี้ใช่ไหมคะท่านก็เอาถุงมือนี้ค่ะ ยุ่งยากนิดนึงนะใส่ไว้เพื่อไม่ให้มือท่านเจ็บนะคะไม่ให้มือท่านเจ็บเสร็จแล้วท่านก็ใช้ตัวนี้ค่ะหมุนลองอย่างนี้นะคะแล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะคะหมุนไปอย่างเงี้ยท่านอาจจะนั่งทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรวบรวมสมาธินะคะอยู่กับตรงเนี้ย ทำไปอย่างเงี้ยใช้ประมาณเวลาเจ็ดถึงแปดนาทีนะคะหนึ่งอันเส้นนี้มี่ให้เจ็ดบาทเส้นเนี้ยให้เจ็ดบาทเงิน ห้าพัน ที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเอมมี่ยังไม่รู้ว่าเอมมี่ขายหมวกได้หรือไม่แต่เอมมี่จะจ่ายเก็บเงินตรงนี้นะคะไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะที่ได้ทำงานตรงนี้ร่วมกับเอมมี่นะคะแล้วส่วนที่เหลือเอมมี่ก็จะโพสต์จะแชร์เพื่อนท่านใดที่อยู่ในกลุ่มของแสงสว่าง Lightworker ต่างๆที่แบบเอ้ยพอมีกำลังพออยากทดลองว่าใช้หมวกแล้วมันเป็นยังไงท่านยังไม่เคยใช้เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งเอมมี่มาได้นะคะเอมมี่มีหมวกอยู่ตรงนี้อยู่ที่ตัวเนี่ยตอนนี้นะคะประมาณ